มีนิทานชุดหนูนิดติดเกมมาสอนเด็กๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามชมกันได้เลยจ้า ปิดเทอมใหญ่คุณลุงกับคุณป้ามาเยี่ยมที่บ้าน และมีของขวัญมาให้หนูนิดกับน้องนุ่นด้วย น้องนุ่นได้ตุ๊กตาน้องกระต่ายสีชมพูน่ารัก ส่วนหนูนิดได้ของขวัญชิ้นพิเศษคือแท็บเล็ต คุณป้าบอกว่าเป็นรางวัลที่หนูนิดเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนหนูนิดถูกใจของขวัญชิ้นนี้มาก เพราะมีเกมสนุกๆให้เล่นเยอะแยะ เช้าวันรุ่งขึ้น หนูนิดตื่นแต่เช้ารีบหยิบแท็บเล็ตมาเล่นเกมทันที สนุกจังเลย หนูนิดเล่นเกมอย่างเพลิดเพลิน น้องนุ่นชวนมาเล่น หนูนิดก็รำคาญดุน้องเสียงดัง อย่ามายุ่งเห็นไหมพี่แพ้เลย จนสายหนูนิดก็ยังเล่นเกม คุณแม่เห็นจึงบอกให้ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แต่หนูนิดบอกว่าเดี๋ยวค่ะอีกแป๊บเดียว แล้วก้มหน้าก้มตาเล่นเกมต่อ คุณพ่อตัดหญ้าอยู่ที่สวนแล้วรู้สึกกระหายน้ำจึงตะโกนว่า หนูนิดขอน้ำดื่มให้พ่อหน่อยลูก หนูนิดบอกว่าเดี๋ยวค่ะอีกแป๊บเดียว แล้วนั่งเล่นเกมต่อ ไม่ได้เอาน้ำให้คุณพ่อปล่อยให้คุณพ่อรอจนคอแห้งเอาน้ำมาดื่มเอง เกือบเที่ยงปุ๊บ หนูนิดก็ยังเล่นเกม อยู่ในชุดเดิม คุณแม่เริ่มโมโหแล้วด่าว่าเลิกเล่นเดี๋ยวนี้ไปอาบน้ำกินข้าวกินปลาได้แล้ว หนูนิดจึงหยุดเล่นแล้วเดินหน้างอไปอาบน้ำ หลายๆวันผ่านไป หนูนิดติดเกมมากๆขึ้น คุณพ่อคุณแม่ให้หยุดเล่นก็ร้องไห้งอแงบีบน้ำตา กลางคืนก็แอบเล่นเกมอยู่จนดึกทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ กลางวันเอาแต่เล่นเกม ทั้งเกมแต่งตัว เกมเลี้ยงสัตว์ เกมปลูกผัก เกมฉลามเป็นต้น จนร่างกายเริ่มอ้วน เพราะไม่ได้วิ่งเล่นออกกำลังกาย ก็กลายเป็นเด็กขี้หงุดหงิด อยากเอาชนะแต่เกมจนไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ วันนี้หนูนิดตื่นสาย เพราะเมื่อคืนเล่นเกมดึก คุณแม่มาเรียกจนหนูนิดลุกขึ้นไม่ไหว รู้สึกคลื่นไส้เวียนศีรษะ ตาแดงจนแทบลืมตาไม่ขึ้น และแสบตาจนบีบน้ำตาไหลออกมา คุณแม่เห็นตกใจ รีบพาไปหาหมอทันที คุณหมอตรวจในตาและบอกว่า หนูนิดใช้สายตามากเกินไป ทำให้ตาอักเสบ ต้องหยุดเล่นเกมและนอนพักเยอะๆ ก่อนกลับคุณหมอให้ยามาหยอดตา และพูดยิ้มๆว่าเล่นเกมมากๆระวังจะสายตาสั้น ต้องใส่แว่นหนาเตอะเหมือนคุณหมอนะ ว้าย ไม่อยากใส่แว่นแบบนี้เลย หนูนิดคิด เช้าวันใหม่หนูนิดตื่นขึ้นมายังงัวเงีย และยังรู้สึกปวดตาอยู่บ้าง ฮ่าฮ่าฮ่าน้องนุ่นหัวเราะในสวนหนูนิดชะโงกหน้าดูที่หน้าต่าง เอ๊ะ นั่นลูกหมาของใครนะ หนูนิดรีบอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วลงไปในสวนทันที น่ารักจังเลย หนูนิดอุทานเห็นลูกหมาน้อยอยู่ใกล้ๆ ตั้งชื่อสมาชิกใหม่ให้ลูก คุณพ่อพูด หนูนิดมองลูกหมาแล้วเรียกว่าหมูหยอง หมูหยอง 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 น้องนุ่นปรบมือเป็นจังหวะ หลายวันผ่านไปหนูนิดยังสนุกสนานกับเลี้ยงหมูหยองมาก วันนี้ป้อนนมเสร็จ หมูหยองก็นอนหลับ หนูนิดนั่งว่างๆเลยนึกถึงเกมขึ้นมา แต่พอหันไปหยิบแท็บเล็ต เสียงคุณแม่ก็เรียกมาจากในครัว หนูนิดลองทำไข่เจียวของโปรดเองไหมคะ ค่ะ หนูนิดดีใจลองทำอาหารเอง คุณแม่จึงสอนวิธีทำให้ วันนี้หนูนิดได้กินไข่เจียวฝีมือตัวเองอร่อยที่สุดเลย พรุ่งนี้สอนหนูทำอาหารอีกนะคะ หนูนิดบอกคุณแม่ ตอนเย็นๆ หนูนิดพาหมูหยองไปวิ่งเล่นในสวน คุณพ่อกระซิบบอกหนูนิดว่า ช่วยพ่อปลูกดอกไม้หน่อยนะ เป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ หลังจากช่วยกันโรยเมล็ดพันธุ์แล้ว คุณพ่อก็ให้หนูนิดดูแลแปลงดอกไม้ ทุกๆเช้าพอป้อนนมให้หมูหยองเสร็จแล้ว หนูนิดก็มารดน้ำต้นไม้และเฝ้าดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ เอ๊ พ่อกับลูกปลูกอะไรกันน้า คุณแม่ถาม แต่คุณพ่อไม่ยอมตอบ แต่อมยิ้มและขยิบตาบอกหนูนิด ว่าหนูนิดกำลังปลูกดอกทานตะวัน หนูนิดได้ทำกิจกรรมสนุกๆ และได้ออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรงและไม่เจ็บตาอีกแล้ว คุณพ่อยังสอนวิธีใช้แท็บเล็ต ให้มีประโยชน์อีกด้วย และสอนว่าถ้าหากหนูนิดอยากเล่นเกมจริงๆ ต้องแบ่งเวลาให้ดีๆ ไม่ควรเล่นไม่เกินวันละ1 ชั่วโมง จะได้ไม่ติดเกมเป็นผลเสียร่างกายและจิตใจ แต่ตอนนี้หนูนิดไม่อยากเล่นเกมแล้ว เพราะวันเสาร์หน้าที่จะถึงเป็นวันเกิดของคุณแม่ คุณพ่อบอกว่าจะพาไปเที่ยวหนูนิดเลยยุ่งกับการค้นหาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปที่สุด เช้าวันเสาร์เป็นวันเกิดของคุณแม่ ทุกคนได้ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตร ต้นไม้ที่หนูนิดปลูกออกดอกบานพอดี คุณแม่ปลื้มใจและชอบมาก ตอนนี้ ทุกคนพร้อมที่จะออกรถเดินทางแล้ว วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลและพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกัน ทีนี้ละหนูนิดจะได้เห็นฉลามตัวจริงสักที เคยเห็นแต่ในเกมมาตั้งนาน เกร็ดความรู้ สวัสดีครับเพื่อนๆ มีใครเอ่ยที่ ไม่เคยเล่นเกมไม่มีใช่ไหมคะ ถึงจะมีก็คงน้อยมากๆ หนูนิดคิดว่า เด็กๆต้องทุกคนชอบเล่นเกมแน่ๆ เพราะมันสนุกจนไม่อยาก วางทีเดียว แต่หนูนิดไม่อยากให้เพื่อนๆติดเกมจนเสียสุขภาพเหมือนหนูนิดนะคะ หนูนิดเคยเล่นเกมจนกระทั่งไม่เป็นอะไร แต่กลัวว่าเราจะลืมให้อาหารสัตว์ในเกมจะตาย หรือถ้าเราไม่ได้ไปรดน้ำ ผักหรือเก็บผัก ผักก็จะแห้งเหี่ยวจนตาย หนูนิดก็มีความสุขในให้คะแนนในเกมมากขึ้นและ รู้สึกหงุดหงิด โมโห โกรธ และอยากจะเอาชนะเกมให้คะแนนลดลง เพื่อนๆลองคิดดูดีๆนะคะว่า ทั้งสัตว์และต้นไม้เป็นแค่ภาพที่อยู่ในเกม ไม่มีชีวิตและไม่สามารถเจริญเติบโตและตายได้จริงๆ มีแต่ตัวหนูนิดนะ และเพื่อนๆเองนี่แหละค่ะ ที่มีชีวิตอยู่จริงเจริญเติบโตและเสียสุขภาพได้จริง เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเกมก็ควรแบ่งเวลาให้ดีนะคะ ไม่ควรเล่นเกินวันละ1 ชั่วโมง เพราะจะทำให้เสียเวลาเสียสายตาจนเสียสุขภาพได้ ก่อนจากกันหนูนิดอยากให้เพื่อนๆลองมองดูรอบๆตัวนะคะ ยังมีกิจกรรมสนุกๆมากมายให้เรา อีกเยอะแยะเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนิทานเรื่องหนูนิดติดเกม ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ